เช้าแล้วเหรอ ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า เข้าห้องน้ำเว้ย เข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำ อาบน้ำ ลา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  ง่วงจัง ฟรี อาบน้ำเสร็จแล้วต้องทำยังไงต่อ แต่งตัว อาบน้ำเสร็จแล้วก็ต้องไปแต่งตัว แต่งแถวนอนแป๊บ คลาลีเฮ้แต่งตัว แต่งตัวแต่งตัวโอ้ยแต่งตัว เสร็จแล้วปะไปหาเพื่อน เราถึงบ้านแล้ว บ้านเพื่อน สวัสดีป้ากินข้าวหน่อยนะ
ใครให้กิน
อ้าว ก็ยังมาเดินดูอยู่เลยนี่
ใครให้กินไม่ทราบ
จะกิน
ไม่ให้กินเว้ย
ไปนอนดีกว่า
เออไปนอนเลยไป นอนลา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 
ไปเขายืมห้องน้ำหน่อยนะ
ฮะ
ยืม
เฮ้ยทำไรอ่ะเราเห็นนะ
เขาจะอาบน้ำดูทีวีก็ได้วะ
ก็ดูไปดิใครไปห้ามเราอาบด้วย
ไอ้บ้า ไอ้น่าเกลียด
น่าเกลียดตรงไหนเราแค่อาบน้ำนี่
นั่งเล่นไปทำกับข้าวหน่อย
เดี๋ยวเราไปนั่งดูทีวีด้วย
นั่งทำกับข้าวดีกว่า
นั่งทำกับข้าวด้วยนะ คุณ
ในตู้เย็นไม่มีอะไรเลยเหรอไป
ก็เปิดสิครับ
มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ก็เปิดสิครับ
เปิดไม่ได้
เรื่องคุณดิ
นอน
เอ้ย คุณไปนอนเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกินเอง
ไปดิ
ไม่ไปหรอก จะดูคุณนอนโอ้ทำไมมันเซ็กซี่ขนาดนี้
อุ๊ยเขาต้องไปนอนจริงๆ ไอ้ปาย
ทำไมคุณเซ็กซี่อย่างนี้
ไอ้ปาย ไอ้ทะลึ่งอาบน้ำดีกว่า
เรื่องคุณ
ลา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  ยืนเต้นอะไรอยู่ตรงนั้นอะ
เรื่องของเรา
ไปนี่มันคืออะไรอะคุกกี้รันสกุชชี่
อืม
สกุชชี่คุกกี้รัน
อืมใช่ทำไมให้ยืมดู
ขโมย
ขโมยแปะอะไรล่ะนี่มันของแพงนะ
ไอ้บ้า กลับบ้านดีกว่าบ๊ายบาย
เรื่องคุณ
เฮ้ย ถึงบ้านแล้ว อาบน้ำแล้วก็เข้านอนเลย
ตามันกระเด็นเข้ามานี้
ลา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 
มันชาร์จได้แล้ววะ ขอดูก่อน
ลาลาลา ขอกฟี่ ขอกฟี่ขอกฟี่ขอก เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการ์ตูนline play ในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำการ์ตูนline play ขึ้นมาใหม่ในครั้งต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย